สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เราไปทำงานกันนะคะ วันนี้วันเดินทางไปด้วย รถไฟค่ะ ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เช้าวันอาทิตย์ก็จะโล่งๆค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเก้าอี้สูงกันดีกว่าค่ะ
ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ร
ดอกเชอรี่ชนิดแรกที่บานเร็ว
ต่างอาทรซึ่งกัน และ
บานก่อนใครๆ ออกดอกแล้วจ้า ตรงมุมหน้าหมู่บ้าน ชุมชนหมู่บ้านโบราณ ข้างๆที่ทำงานนะคะ แล้ววันไหนมีเวลาสะดวก วันจะพามาชมอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ดอกไม้กำลังบานจ้า แต่วันนี้เราไม่มีเวลาชื่นชมความงามนะคะพี่ๆน้องๆ เพราะว่าวันต้องรีบไปทำงานมากๆเลยค่ะ ก็เห็นอยู่ไกลๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนเย็นมีเวลาวันจะพาไปชมค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ ไปทำงานกันจ้า
ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหา
หายแล้วค่ะ
ในอาทร
Everyone worry about you.
เป็นตอนที่ความมืด
They are so glad jeg ser du er bra nå. Och många de tänker om
และวิถีชีวิต สัญจร
varför då du må köra alla dagen för mig?
อาทรซึ่งกัน
Varför jag ikke lære om kjøre?
และกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน
Oi, Tun.
มีเธอมีฉันปันไออุ่น
เราขับรถอ้อมค่ะ นี่คือชีวิตของวันและคุณสามีนะคะ เขามีความสุขที่จะไปรับภรรยาค่ะทุกๆคน อย่าเพิ่งเครียดแล้วก็อย่าเพิ่งทุกข์กับเรื่องของวันเลยนะคะ Are you happy to pick me? Yes. มันเป็นกิจกรรมที่เขาทำค่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่มีอะไรทำนะคะ พี่ๆน้องๆ วันนี้เราก็เลยมีเวลาพามาดูในป่า ขับรถเข้าป่าเฉย เราสองคนจะเป็นแบบนี้กันค่ะ
มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
เขาตัดป่าเห็ดหมดเลยค่ะ สามสามีวันก็นั่งบ่นในรถนะคะ ว่าเธอเขาตัดป่าเห็ดฉันอีกแล้ว แกบอกว่าคิดถึงป่ามากเลยเหรอ <laughs> ให้วันลงรถค่ะ แล้วแกก็ขับรถไปเลยค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า แกชอบแกล้งค่ะ แล้วบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ฉันจะมารับเธอดู <laughs> มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ วันก็เลยเดินเข้ามาในป่านะคะ คุณสามีมารับแล้วค่ะ แต่ก็บอกว่าอ่ะอ่ะอ่ะเธออยากไปดูป่าใช่ไหม <laughs> พอวันลงจากรถแล้วแกบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ก็จะมารับวันจ้าพี่ๆน้องๆเฮ้ยเงือดไหลค่ะ ป่าเห็ดที่วันเคยจอดเก็บ ทุกปีนะคะ หมดไปอีกหนึ่งป่าแล้วจ้าตรงนี้ จบกันค่ะพี่ๆน้องๆ ป่าเห็ดเรา ออกจากป่าแล้ววันแวะมาซื้อของต่อนิดหน่อยนะคะ วันอยากได้ที่วันอยากกิน อยากพาพี่ๆน้องๆกินค่ะ นั่นก็คือ แกงขี้เหล็กฝรั่งค่ะ ขี้เหล็กฝรั่งหรือสะเดาฝรั่งเอามาแกงเป็นขี้เหล็กอร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าวันจะหาซื้อเนื้อค่ะ เอาไปแกงขี้เหล็กเนื้อที่สวีเดนนะคะ แพงมากๆค่ะ เนี่ยนะคะ หมูไก่ก็จะราคาถูกนะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อคือจะแพงมากๆ แล้วมันจะมีแต่ชิ้นใหญ่ๆ ปันอยากได้แบบนี้นะคะ หนึ่งโครนเท่ากับ สี่ สี่บาท คิดง่ายๆนะคะ คิดง่ายๆ อันนี้ก็เกือบ เกือบสี่ร้อยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยววันลองไปดู เนื้อสวีเดนจะราคาค่อนข้างแพงนะคะ มันก็จะมีชื่อบอกว่าสวีเดน แต่ถ้าเป็นเนื้อในยุโรปนะคะ อาจจะมาจากประเทศอื่นๆ ก็จะราคาถูกลงไปหน่อยค่ะ เดี๋ยววันจะไปดูที่ราคาถูกกว่านี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นเนื้อที่มาจากยุโรปค่ะ ราคาก็จะแตะต้องได้นะคะ แต่ว่าดูก่อนนะคะว่าเราจะซื้อไหม อืม อยากได้ชิ้น แบบนี้นะคะ ที่มันติดมันค่ะ เอาไปแกงลองดูนะคะ อันนี้ห้าสิบโครนสองร้อยบาทค่ะ โอ้มันมันใหญ่เกินไปมันเยอะเกินไป เจอมะม่วงค่ะ มันเป็นมะม่วงสเปนนะคะ อุ้ยมีลูกสุกด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่มีลูกสุกด้วยค่ะ เดี๋ยววันจะไปทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ พี่ๆน้องๆ ใช้มะม่วงสเปนค่ะ หาลูกแบบ ไม่มันสุกหรือมันเก่ากันแน่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเห็นไหมคะพี่ๆน้องๆจ๋าล้วงหาลูกสุกๆค่ะ อ๋อมันไม่สุกนะคะ มันแบบน่าจะเหี่ยว น่าจะเหี่ยวพี่ๆน้องๆ ไม่เอาดีกว่าเนาะ พาชมห้างในสวีเดนใน วันอาทิตย์นะคะ คนก็จะ น้อยหน่อยค่ะ ห้างในนอร์เวย์วันอาทิตย์เขาจะปิดนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ๆชายแดนติดฝั่งสวีเดนก็จะข้ามมาซื้ออาหารที่ ฝั่งสวีเดนค่ะ แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่า นอร์เวย์ด้วยนะคะ บางคนก็ขับรถหนึ่งชั่วโมง บางคนขับรถสองชั่วโมง เพื่อที่จะมาซื้ออาหาร ไปตุนเป็นอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ละครั้งประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้มาดูคุณลุงค่ะ โซนที่แกชอบช็อกโกแลตค่ะ แต่วันจะเป็นคนไม่ค่อยกินช็อกโกแลตนะคะ ดูค่ะ ก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้เลย อยากกินอะไรคือตักใส่ถุงแล้วก็เอาไปชั่งกิโลค่ะ เยอะมาก นะคะกับ กิจกรรมในครอบครัววันหนึ่งของเราตอนนี้นะคะ คุณสามีของวันก็กลับมามีชีวิตตามปกติค่ะ ก็คือหลังจากวิกฤตป่วยโอ๊ยภรรยาใจหายหนักมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ผ่าตัดแล้วมีเลือดออกในคอนะคะ จนกระทั่งต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาล เหตุการณ์วิกฤตอันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นก็คือ คือหมอฝรั่งเขาไม่ค่อยจ่ายยาแรงๆนะคะ จริงๆแล้วการผ่าตัดทอนซิลมันเขาไม่ได้เย็บแผลนะคะ ทุกคนเขาใช้วิธีการผ่าตัดแผลเล็กๆ แล้วก็ให้ยาแก้ปวดมากิน กินตอนปวดเท่านั้น ไม่ได้มียาแบบว่ากินประจำอะไรนะคะ ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีเลือดออกแผลเปิดนั่นเองค่ะ แล้วพอไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งหมอก็ให้ยาห้ามเลือดมากิน หลังจากนั้นสามวัน วันนี้คือวันที่สามที่คุณลุงออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ อาการเป็นปกติค่ะ ส่วนกิจวัตรประจำวันของเรา พออาการเป็นปกติวันก็จะทำอาหารเย็นง่ายๆนะคะ มาดูกันค่ะว่าเย็นนี้สามีวันกินอะไร สามีผู้กินอาหารง่ายมากๆเลยค่ะ วันจะผัดเผ็ดปลาแซลมอนนะคะ เป็นอาหารกลางวันที่วันจะเอาไปทำ ไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ค่ะ ปลาวันทอดเนยสุกแล้วนะคะ แต่ว่าอยากให้มันแบบสุก สุกมากๆนะ <laughs> ใส่หอมใหญ่กับปาปริก้าค่ะ พยายามทอดให้มันสวยๆนะคะ วันคิดว่ามันโอ๊ยสุกแล้วสุกแล้วปลาแซลมอนมันสุกง่ายเนี่ยนะคะ สุกแล้วค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเนี่ย เดี๋ยววันตักใส่กล่องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้ำราดไปราดพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะมีอาหารกล่องสองกล่องค่ะ กล่องแรกเราใส่ปลาไปก่อน มันวันไม่แน่ใจว่าราดไปเลยได้ไหม เดี๋ยวเราคอยดูนะคะ เดี๋ยวเราคอยดู คอยดู คอยดูท่าทาง คอยดูบรรยากาศ
Ja,
เฮ้ย <laughs> หอมใหญ่กระเด็น ผัดเผ็ดค่ะ แล้วก็ มีใบกระเทียมนะคะ ใบต้นกระเทียมค่ะ ชอบมาก ชอบมาก แล้วก็ใส่พริกนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเพื่อนต้องขอชิมแน่ๆ เพื่อนต้องขอชิม ใส่พริกเท่านี้นะคะ สามเม็ดค่ะ อะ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  เกลือดำค่ะ อ่า ซีอิ๊วขาวค่ะ ที่กินกับปลานะคะ ต้องใส่เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำมันหอยนะคะอันนี้ เต้าเจี้ยวค่ะ มันจะเข้ากับเนื้อปลาค่ะ จะสุกแล้วนะคะ ส่วนตอนนี้หอยแมลงภู่สุกแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆ โอ้ยจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ทำกับข้าวพร้อมกันสองอย่าง ทำเหมือนเป็นร้านอาหารเลยค่ะ <laughs> ชอบ ชอบทำกับข้าวพร้อมกันค่ะ เอาให้มันเสร็จทีเดียว โอ้ย เยอะไป เยอะไป แล้วก็เติมน้ำค่ะ มันจะได้มีน้ำซุปขลุกขลิกนะคะ นี่ เมื่อกี้เสียง อาหารจะเสียงดังมากเลยนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า เดี๋ยวเอาใส่กล่องนะคะ ชิมก่อน วันว่าฝีมือวันอร่อยมากค่ะ พี่ๆน้องๆ วันนี้นะคะ วันไปซื้อของแล้วก็เจอหอยแมลงภู่ลดราคาค่ะ คือถ้ามันลดราคาแสดงว่ามันเริ่มมีกลิ่น หรือว่า ไม่ไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยเยอะเยอะวันเลยเอามานึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ กินแซ่บๆ นี่หอยแมลงภู่ อันนี้ห้าสิบโครนค่ะ จากห้างอีเกียนะ อีกาค่ะ อีกา ต้องเก็บสองกล่องเลยค่ะ ปลาหนึ่งกล่อง มีก้างด้วย ต้องเตือนเพื่อนนะคะ ว่ามีก้างด้วยปลาแซลมอน ค่ะ กล่องแก้วมันจะหนักมากเลยนะคะ แต่ก็ ต้องแบกกับข้าวไปกินนะ แล้วก็ไม่เคยกินอะไรง่ายๆเลยค่ะ ดูค่ะ แล้วก็แยกน้ำราดไปแบบนี้นะคะ อืม แซ่บมากบอกเลย เสร็จแล้วค่ะ ข้าวกล่องเราพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหอยแมลงภู่นะคะ มาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรง่ายๆของวันนะคะ เมื่อวานแวะซื้อได้ผักชีค่ะ ช่วงเห็นช่วงนี้ก็จะเห็นเมนูผักชี รัวๆนะคะ กระเทียมค่ะ มันมีพริกหยวกที่วันซื้อนะคะ ก็เอาใส่ให้มันเป็นสีแดงๆค่ะ แล้วก็ พริกที่ซื้อมาแช่ช่องแข็งค่ะ อยากกินตอนไหนก็ได้กิน เป็นพริกที่เผ็ดมากๆเลยนะคะ เผ็ดมาก พริกเวียดนามน่าจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ สองช้อน สองช้อนชาค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ หนึ่ง หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ เกลือดำค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำ เดี๋ยวมันจะปั่นเอาเลยค่ะ วันไม่ตำนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋าวัน โอ้ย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 วันทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ ใส่ น้ำน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ บดกันเลยจ้า เราจะปั่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุง โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ต้องใส่ค่ะ มันจะมีกลิ่น กลิ่นพิเศษน่ะ <laughs> ติดไหม มันเป็นคนชอบ แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ มันมีน้ำส้มอยู่แล้วนะคะ ใส่มะนาวให้มันหอมค่ะ ก็จะเป็นสูตรที่กินได้ทุกอย่างนะคะ กินกับอ่าซีฟู้ด กินกับหมูย่าง กินกับเนื้อย่าง กินกับไก่ย่างอะไรแบบนี้นะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ เป็นน้ำปลาตาตาช่าง มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ ถ้าเป็นอ่ายี่ห้ออื่นจะมีกลิ่นค่ะ น้ำลายแตกจ้า ไปกินหอยกันจ้าพี่ๆน้องๆจ้า ชิมก่อน แซ่บมากค่ะ นี่นะคะ วันก็จะมีผักสดค่ะ กินกับหอยแมลงภู่ นี่จ้า มาค่ะพี่ๆน้องๆลุยลุยลุย ต้องรีบกินนะคะ จริงๆแล้ว วันไปทำงานยาวมากๆ มันเก็บไว้กินวันหลังไม่ได้ค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า เอาผักชีขึ้นมาไว้ ชัดมาก ทำให้มันสุกไว้ก่อน ไม่น่าจะกินหมดอยู่แล้วนะคะ หอมค่ะ ตัวใหญ่มาก เอ้ย หวาน <laughs> จะบอกว่าหวาน บอกว่าหอม
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
เราสองคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะคะพี่ๆน้องๆสามีก็
คราวหมดเวลาจึงลาจาก
ขับรถมาส่งวันที่สถานีรถไฟ ที่เมืองหมี่เซนค่ะ ส่วนตัววันนะคะจะนั่งรถไฟไปที่เมืองออสโล เมืองหลวงของประเทศ นอร์เวย์นะคะ เพื่อที่จะทำงานค่ะ ก็ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนี้นี่คือเช้าวันจันทร์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ ทุกการรับชมฝากกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ